วันนี้เราก็จะไป ชมการซ้อมใหญ่ครั้งที่2ของกระบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคกันนะคะ นี่เราก็ผ่านพิพิธภัณฑ์เรือพระราชพิธีนะคะ ก็จะเห็นพี่ๆทหารกำลังเตรียมตัวไปซ้อมกันค่ะ ข้ามคลองบางกอกน้อยไปทางฝั่งศิริราชกันค่ะ ก็ตั้งใจไว้ว่าจะไป ดูกันที่ท่าวังหลังนะคะ แล้วก็สวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาค่ะ อันนี้ก็เป็นตรงท่าวังหลังนะคะ ซึ่งจะมีคนจองกันหมดแล้วค่ะ พอไม่มีที่นั่งเราก็เดินย้อนมาที่สวน 72 พรรษาตรงท่ารถไฟหน้าโรงพยาบาลศิริราชค่ะ เราไปกันค่อนข้างไวค่ะ เราก็จะเห็นพี่ๆทหารจูงเรือ ต่างๆนะคะ ไปตั้ง ขบวนกันที่ใต้สะพานพระราม 8 ค่ะ ก็จะเป็นช่วงเวลาบ่ายโมงนิดๆนะคะ เราไปเร็วเราก็จะได้เห็น การจูงเรือ ลำต่างๆไปตั้งขบวนรอที่บริเวณสะพานพระราม 8 ค่ะ ลำนี้ก็จะเป็นเรืออนันตนาคราชนะคะ ของจริงคือสวยงามอลังการมากค่ะ ลำนี้ก็จะเป็นเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณในรัชกาลที่ 9 ค่ะ ลำจริงก็สวยมากเช่นกันค่ะ ก็จะมีเรือตรวจการของพี่ๆทหารเรือนะคะ ก็คือขับประกบไปเพื่อ ในการดูแลความเรียบร้อยนะคะ เรือที่เห็นทุกลำนะคะ ลำจริงสวยงามมากๆทุกลำเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง เรือเล็กเรือใหญ่นะคะ คือเรือทุกลำเนี่ยเหมือนเขามีความรู้สึกมีจิตวิญญาณในการทำหน้าที่ของเขาอะค่ะ ในที่สุดก็มาแล้วค่ะ พระเอกของเราค่ะ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ค่ะ ลำนี้ก็จะเป็นเรือที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีจะเสด็จประทับที่เรือลำนี้ค่ะ ลำจริงสวยมากๆเลยค่ะ เหมือนเรือมีชีวิตจริงๆค่ะ ทุกลำก็มุ่งหน้าไปยังสะพานพระราม 8 ค่ะ เพื่อจะตั้งขบวนเรือนะคะ ก็จะมีเรือตรวจการพี่ๆทหารนะคะ ขับตามไปตลอดทางค่ะ เพื่อดูแลความเรียบร้อยค่ะ นี่เป็นเรือของกทม.ค่ะ มาเก็บขยะที่อาจจะกีดขวางทำให้การซ้อมสะดุดได้นะคะ ก็มาเคลียร์พวกขยะพวกสิ่งต่างๆที่กีดขวางลำน้ำค่ะ ฝนก็ตกลงมาตอนบ่าย 2 โมงครึ่งค่ะ แต่ว่าตกแป๊บเดียวค่ะ เราก็มาหลบฝนกันกับตรงที่ใกล้ๆที่เราดูเรือนะคะ อันนี้ก็ใกล้เวลาที่เขาจะปล่อยเรือออกมาแล้วนะคะ ฝนก็เริ่มทยอยตก ก็ตกหนักเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็ยังเบาอยู่ ยังช่วงแรกๆ ช่วงประมาณ 3 โมงค่ะ เราก็เห็นว่าเรือพายมาจากไกลๆนะคะ อันนี้ก็คือซูมเกือบจะสุดแล้วค่ะ ก็ใกล้จะผ่านสะพานพระปิ่นเกล้ามาแล้วค่ะ ฝนก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ ฟ้าก็ค่อนข้างที่จะแรงค่ะ แต่ว่าเป็นครั้งเดียวในชีวิตเนาะที่เราอาจจะได้ดูอะไรแบบเนี้ย คือนานๆมีทีไม่ได้มีบ่อยๆอะ เราก็สู้มาก คนพายไม่ท้อ คนดูก็ไม่ทิ้งค่ะ เราก็ดูให้นานที่สุดค่ะขบวนเรือก็ทยอยผ่านบริเวณหน้าโรงพยาบาลศิริราชแล้วนะคะ ตรงข้ามก็จะเป็นธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ ฝนก็ยังคงตกหนักอยู่เรื่อยๆค่ะ ลมก็ค่อนข้างแรงค่ะ ฝนก็แรง ลมก็แรงทั้งฝนทั้งฟ้าทั้งลมแรงหมดค่ะ แต่เราก็ยืนดูด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นไทยของเราค่ะ เรายอมเปียกค่ะ
ไม่มียั้งไม่มียั้ง จากผู้ชมสู่ผู้ประสบภัย
ที่เห็นนี่คือค่อนข้างที่จะหนักมากแล้วนะคะ ทั้งลมทั้งฝนหนักกว่าเดิม หนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าเราก็ยังยืนดูอยู่ค่ะ คนพายไม่ท้อคนดูก็ไม่ทิ้งค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เรือสุบรรณอันนี้เรือรูปสัตว์ที่เป็นรูปลิงอ่ะ เนี่ยเขานั่งเฮ ใช่ใช่มีสองลำลิงเรือรูปสัตว์มีสองลำ
ไม่เห็นเรือข้างหลังเลย ฝนตกแล้วไม่เห็นเรือข้างหลังเลย
ถ้าเราสังเกตเห็นนะคะว่า ทั้งน้ำในแม่น้ำนะคะ ทั้งลมทั้งฝนเนี่ยแรงมากฟ้าก็แรงค่ะ
เรือรูปสัตว์มี5 ลำ
เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนะคะ อันนี้มาแล้วค่ะ เรือสุพรรณหงส์ค่ะ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ค่ะ มาพร้อมฝนค่ะ แต่จะบอกว่าฝนกับขบวนเรือเนี่ยมาพร้อมกันเลยค่ะ ก็พายมาถึงบริเวณ หน้า ท่ารถไฟโรงพยาบาลศิริราชนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เรือลำต่างๆนะคะ ในริ้วขบวนค่ะ อันนี้ก็ตกหนักมากค่ะ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์จะต้องเทียบท่าจอดบริเวณท่ารถไฟหน้าโรงพยาบาลศิริราชค่ะ เพราะว่า ฝนตกค่อนข้างหนักค่ะ ช่วงนี้ก็คือหนักมาก คนดูก็จะทยอยเข้า บริเวณที่ร่มแล้วค่ะ ก่อนออกจากบ้านก็แอบอธิษฐานค่ะว่าขอให้ได้เห็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ใกล้ๆ ก็ได้เห็นใกล้ๆ ใกล้มากค่ะ แล้วก็เปียกมากด้วยค่ะ แต่เป็นการเปียกที่คุ้มค่ามากค่ะ ที่ได้ดูอะไรแบบนี้ค่ะ
ไปเธอเข้าเหอะถ่ายรูป
เราก็กลับแล้วค่ะ เจอพี่ทหารขึ้นมาพักค่ะ เราก็ กลับบ้านกันด้วยความเปียกปอนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ